สวัสดีครับเพจ TEERED COM นะครับ ส่งงานเครื่องนี้นะครับ 14 คอนะครับ เครื่องนี้ 14 คอ 28 thread นะครับ เคสตู้ปลาเล็กนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งติด Wi-Fi Bluetooth เพิ่มเติมนะครับ เคสตู้ปลานะครับ พัดลม 3 ตัวนะครับ ซิงค์ 6 ท่อ พัดลม 2 ตัวนะครับ ปรับไฟได้ทั้งเคสนะครับ ส่งอุดรนะครับ เกม PUBG Steam นะครับ รอบ 4 คนสุดท้ายครับ เป็นการ์ดจอ RX 580 8 กิกนะครับ ไม่มีคนเลยเฮงเลยยกดูสเปคก่อนได้ไหมดูสเปคนะครับ BOE Intel Xeon E5 2680 V4 นะครับ RAM 64 กิกนะครับ RAM E4 นะครับ SSD M.2 NVMe นะครับ 500 กิกนะครับการ์ดจอ RX 580 8 กิกนะครับ แล้วมี Wi-Fi นะครับ มีติด Wi-Fi แล้วนะครับ ใช้ Wi-Fi นะครับเป็นคอมชุดนะครับ จอ 100 เฮิร์ตซ์นะครับ จอ AOC ใหม่นะครับ 100 เฮิร์ตซ์นะครับ ไฟก็ปรับตรงนี้นะครับ ไฟติดสวิตช์ปรับไฟไว้ให้นะครับ ปุ่มกลางกดค้างนี่ก็คือดับไฟเลยนะครับ ปิดไฟได้นะครับ ปุ่มข้างๆก็ปรับสีปรับโหมดนะครับ